ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตร้านพัดพลอยรุ่งเรืองการค้าว่ามีอะไรเพิ่มเติมมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ใกล้เริ่มต้นที่จะปีใหม่แล้ว เราก็เตรียมพร้อมที่จะขายของต้อนรับปีใหม่ ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง จัดค้าอะไรบ้าง ไปดูกันครับ อัปเดตล่าสุดครับผม อันดับแรกนะครับ เรามาดูบริเวณในส่วนของอุปกรณ์ก่อสร้างและอุปกรณ์ไฟฟ้ากันนะครับผม คือด้านข้างหลังผมนี่มาเลยครับ ตรงนี้ตอนนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราพร้อมนะครับ แล้วก็รวมกับอุปกรณ์ก่อสร้างก็อยู่บริเวณนี้เลยค่อยๆดูไปก็ได้นะครับ เรื่อยๆ แล้วก็จะมีหัวหารพวกนี้ นี่ก็มีเพิ่มเติมมาที่เราสั่งมาเพิ่มนะครับ แน่นอนอุปกรณ์ท่อก็ต้องมี บริเวณในส่วนของถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามผมเนี่ยก็ก็จะเห็นนะครับว่ามันมี แบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับผมเราจัดเรียนในโซนเดียวกันอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ย้ายมานะครับใครที่ยังไม่ดูกลับไปดูคลิปที่แล้วก็ได้เรามีการอัปเดตในส่วนของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ย้ายมาอยู่รวมกันกับอุปกรณ์ก่อสร้างนี่ ครับ ตะปงตะปูขายดีพวกนี้ ครับผม ก็สังเกตได้ว่าชั้นตรงนี้นะจะเป็นชั้นเหล็กนะครับเนื่องจากเราต้องใช้ในการรับน้ำหนักสินค้าของเรานะครับเพราะว่าอุปกรณ์ก่อสร้าง แถวๆนี้ก็จะอุปกรณ์เกี่ยวกับยางพาราด้วยนะครับผมก็มีติดไว้ ไม่ได้สต็อกเยอะแยะอะไรมากมายถุงกระสอบข้าวตอนนี้ก็ผ่านหน้านาแล้วก็ออก เดี๋ยวต่อไปเขาอาจจะไปใส่ถ่านนะครับพวกนี้ นะครับจากนี้ก็เป็นโซนของในร้านแล้วนะครับนี่ ธรรมดาทั่วไป นะครับ นี่ข้าวครับผมข้าวสาร หัวอาหาร นี่ บริเวณเครื่องดื่มก็อยู่ด้านนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ในการ ไอติมนะครับผมแล้วก็พวกน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ในส่วนของน้ำเปล่าที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว พวก เอ่อ คริสตัลน้ำสิงหรือน้ำเอ่อน้ำทิพย์อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีประเภทน้ำที่สามแพ็คร้อยนะครับ ก็เป็นเหมือนกับน้ำชุมชนที่เขาก็มาถามเยอะนะครับ ในส่วนของน้ำสามแพ็คร้อย ถ้าขายแพ็คเดียวก็สามสิบห้าบาท แต่ส่วนใหญ่ก็เอาสามแพ็คร้อยนะครับผม แล้วถ้าเกิดไม่มีไม่ได้นะตรงนี้ก็คือต้องเป็นน้ำสามแพ็คร้อยนะครับ โอเคเราไปดู บริเวณอื่นก็ไปดูอีกโซนของขนมกันดีกว่าครับ ก็คือโซนด้านโน้น นะครับอาหารตรงนี้ก็จะเป็นโซนของฟาร์มเฮาส์ขนมปังต่างๆ ขนมปังชุมชนแล้วก็มี นี่ครับผม แน่นอนมาก็จะมีเลนซ้าย กับเลนทางขวานะครับผมเราไปดูเลนซ้ายก่อน นี่ ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เหมือนร้านทั่วๆไป ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมนะครับผม ไข่บ้าง นี่ก็จะเป็นขนมเหมือนกันนะครับ ชั้นเราก็มีผสมผสานกันไปนะเราอันไหนที่ใช้ได้เราก็มาใช้นะครับนมก็ใส่ตู้ไว้นะครับมีช่วงหนึ่งหนูกัดมดขึ้นอย่างเงี้ยครับ เราเลยต้องเอามาตู้ใส่นมแก้ปัญหากันไปครับแก้ไปเป็นจุดๆจ้ะ เครื่องปรุงต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นชั้นในส่วนของ แฟบ น้ำยาปรับผ้านุ่มต่างๆครับผม ก็ชั้นนี้เป็นชั้นแรกๆที่เปิดร้านเนาะเราก็ทำเองชั้นเนี้ย ก็ เลยทำมาติดกำแพงไว้นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยสวยสำหรับ ถ้าเกิดเรามาเกี่ยวกับขายของชำแนะนำเป็นชั้นสำเร็จรูปอย่างนี้เลยจะดีกว่านะครับดูมีมาตรฐานมากกว่านะจบเลย นะครับผมแต่ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วแต่ของเพื่อนๆนะบางคนก็ทำเองก็สวยเหมือนกันแต่เราทำเองมันไม่สวยไง นี่นะครับก็วนมาด้านหลังแล้ว นี่อุปกรณ์เครื่องไฟไฟฟ้าที่ย้ายมาจากร้านไฟฟ้านะครับผม อืมแล้วก็เลนอีกเลนหนึ่งที่เป็นตอนแรกบอกว่าเป็นเลนทางด้านขวานะครับผม ก็เครื่องแป้งก็ จัดเรียงให้สวยงามก็ นะครับผมสินค้าเต็มไหมบอกก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับก็ จัดไว้ดันไว้ข้างหน้าเป็นเรื่องธรรมดาครับผม มาม่านี่มาม่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือมาม่าครับผมไม่ใช่อะไรหรอกคือมาม่า หนูชอบกัดมดชอบขึ้นนะครับคนที่ทำร้านขายของชำจะรู้ดี บางคนก็แก้ปัญหาโดยการ วิธีหลากหลาย แต่ทางใส่กล่องเลยครับผม ตอนคืนปิด แต่กล่องเป็นกล่องใสก็ยังพอเห็นตัวสินค้าได้อยู่ นะครับอย่างนี้เลย แก้ไขได้ตอนแรกว่าจะทำเป็นเหมือนตู้เป็นอะคริลิกปิดทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นงบประมาณที่บานปลายซื้อกล่องแบบนี้จบ แล้วก็ยังลูกค้าก็ยังเห็นอยู่เห็นสินค้าได้อยู่ ครับบริเวณนี้ ด้านหน้าถ้าเกิดเป็นกล่องทึบมันก็จะไม่เห็นนะเห็นแต่ด้านบนแต่นี้ยังพอเห็น ได้อยู่ว่าเมื่อว่าในกล่องนี้มันมีอะไรนะครับ พวกน้ำตรงน้ำตาลก็เหมือนกัน แป้งเนี่ย หนูกัด ใส่กล่องจบ จบแค่มาม่านะครับตัวอื่นบางทีก็กัดเหมือนกัน อืม อ่ะตรงนี้ก็คือเลนเลนทางด้านขวานะครับต่อไปเลนด้านขวาเราจะมีทางแยกด้วยตรงนี้โอเคเราจะเดินเข้าไปในส่วนของทางแยกต่างๆด้านนี้นะครับ ครีมซองเคยรีวิวแล้วครีมซอง อืมถุงทงถุงเท้ากิฟต์ชง gift shop ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกอยู่แต่ก็ไม่มากนะครับผม อืม นี่อุปกรณ์ ก่อสร้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีไว้ข้างในบ้างก็มีนะครับผม ดูได้ว่ามีอะไรบ้างนี่ เราจะไว้ข้างนอกทั้งหมดมันก็ฝุ่นนะครับ ครับผม คงพี่เพื่อนคงนึกภาพออกนะว่าบริเวณร้านทีเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม ดูช้าๆไปเรื่อยกันว่ามีอะไรขายบ้างนะครับที่เพราะมันเยอะจริงๆ บางอันก็ขายได้บางอันก็ขายไม่ได้ก็อยู่ในสต็อกก็มี อืม โอเคนะครับผมนี่มองภาพรวมๆแล้วกันนะเพื่อนๆนี่ครับ อืมกิฟชงกิฟช็อป อุปกรณ์ลูกสงลูกเสือก็มี อันไหนที่ขายได้เราก็จะเอามาเพิ่ม อันไหนที่ขายไม่ได้เราก็ <laughs> ค้างสต็อกนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา อ่ะ นี่คือบริเวณโซนของถุงพลาสติกต่างๆนะครับ ก็มีติดไว้ไม่เยอะ แต่เราก็แยกเป็น ในส่วนของไซส์ไว้นะครับ ทั้งใช้ทั้งขายนะ พวกเนี้ย อ่ะนี่ฮะ ก็บริเวณพวก สไตล์แก้วก็มีครับ ใส่บงใส่เบียร์ แก้วกาแฟแก้วกาแฟแบบนี้ ลองรอดมี ไม่เยอะ นะครับ เครื่องนงเครื่องนอนก็มีนะครับ ก็ไม่เยอะเหมือนกัน มีพอติดไว้ แปลงเหมือนเดิมนะครับ ที่นี่ก็เห็นไหม หลังจากที่เราเดินมาจากฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้สุดท้ายก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ย้ายมาเรียบร้อยแล้ว จัดได้อย่างลงตัวอยู่ด้านหลังเลย ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของการที่เรามาดูภาพรวมของร้านขายของชำแล้วก็ภาพรวมต่างๆในการจัดร้านในร้านนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเผื่อเพื่อนๆเอาไปเป็นตัวอย่างในการจัดการในส่วนของพวกหนูบ้างการจัดสินค้าบ้างหรือการจัดโซนสินค้าต่างๆนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เกี่ยวกับร้านขายชำและการค้าขายแบบนี้ครับผมสวัสดีครับ